วันนี้ผมจะ มา ใส่น้ำตาลใส่ก็ ใส่กับ มะขามครับ
มะขามแช่อิ่มใช่ไหมครับ
เราจะไปขายที่ แถวแถวบ้านเราครับ
ที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ เอ่อ มะขามแช่อิ่มของไร่ดรชาเป็นยังไงบ้างครับแนะนำได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าแนะนำนะครับรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยขนาดไหนครับ
ขนาดนี้เลย
โอ้ทำสีหน้าแววตาของความอร่อยสิครับ
เมื่อกี้ผมไป เห็น มะขามตัวใหญ่ๆ
โอ้โหมะขามตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมฮะโอ้ของไร่ดรชาใช้มะขามตัวใหญ่ๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้อ่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลลงไป
อืม
แล้วก็จุดไฟ
น้ำตาลก็จุดไฟ อ่าโอเคครับที่ตกลงนี่โปรโมทสินค้าเนี่ยอ่าใส่เตาอ่าโอเค
แล้วก็ใส่เตา แล้วก็
อือฮึ
ใส่มะขาม
ใส่มะขามเอามาใกล้ๆหน่อยครับมา
แล้วก็ ทำแล้วก็ หยิบมากินครับ
ทำแล้วก็กินเลย ไอ้สคริปต์มันไม่ได้อย่างนี้เลยนะลูกนะ
ครับ
ตายตายตาย
<laughs>
สวัสดีครับผม Dr.PRACHCHAนะฮะวันนี้เราอยู่ที่โป่งตะแบก พุทธบาทชนแดนนะครับซึ่งอยู่ที่ไร่ของ Dr.PRACHCHAนะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมเรื่องของการทำมะขามแช่อิ่มนะครับในสูตรของแบรนด์ไร่ Dr.PRACHCHAซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการทดลองปรับสูตรเพื่อให้กับท่าน ที่จะรอชิมอยู่นะครับและลูกค้าในปีนี้ จะได้ ลิ้มลองรสชาติสูตรใหม่ซึ่งไร่ดรชาเองนะครับมีการปรับสูตรมาแล้วหลายรอบ หลังจากสูตรไม่นิ่งแต่ปีนี้เราเริ่มนิ่งแล้วนะครับและก็ จะมีการ ทำอีกสี่สิบกิโลนะครับเพื่อไป ตามออเดอร์นะครับเป็นการโปรโมท แนะนำสินค้าเพราะว่า ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้มะขามแช่อิ่มแบรนด์ไร่ Dr.PRACHCHAก็จะ ยิง ผลิตภัณฑ์สู่ตลาดซึ่งออเดอร์ในปีนี้นะครับขอบอกเลยนะครับว่า ค่อนข้างที่จะ มาเยอะเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เราได้ เริ่มลงทุนโปรโมทนะฮะยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับว่าวันนี้กระบวนการขั้นตอนในการผลิต มะขามแช่อิ่มแบรนด์ไร่ Dr.PRACHCHAนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับอีกสักครู่กลับมาติดตามกัน
หลักที่
อ่ะ น้องปลายครับ อ้าว อะไรร่วงมามาทักทายก่อนนะครับ
แก้หรือเปล่า
<laughs> นี่อันนี้อันนี้ไม่
แก้ว
อ่าเป็นไงบ้างอ่ะทักทายเป็นไงกับมะขามแช่อิ่มเป็นไงบ้าง
ก็ กำลังคอนเสิร์ตอยู่ครับ
แล้วรสชาติมะขามแช่อิ่มปีนี้จะโอเคไหม
โอเคครับ
อร่อยกันไหม
อร่อยครับ
รับประกันได้ รับประกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
รับประกันได้นะ
ได้ครับ
อ้าวอร่อยทำนั้นไงทำท่าอย่างไงสุดยอดนะยอดเยี่ยมใช่ไหมฮะ โอเคนะครับลูกชายนะครับลูกชายคนโตบอกว่ายอดเยี่ยมปีนี้ เตรียมไปพบกับขั้นตอนของการผลิตได้เลยนะครับ น้องปลันนะครับได้หยิบมะขามมาชิมดูนะครับแล้วว่าเป็นไงอ่ะลองทดสอบสิอ่ะชิมสิครับในแบบเลยนะฮะ ชอบกินมะขามแช่อิ่มรู้สึกเป็นไงครับอร่อยไหม อืม นี่อันนี้เป็นเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับ น้องปลัดกระจินชอบกินเปรี้ยวหวานนะครับก็เลยนำสูตรที่แช่เปรี้ยวหวานน่ะไม่ลองทาน เดี๋ยวอีกสักครู่ จะเติมน้ำตาลรอบที่สอง นะเดี๋ยวมาเจอกันตอนนี้ ให้นายแบบกินมะขามไปก่อนอ้าว เป็นไงมะขาม อร่อยไหมครับ อ่า
แต่ก็รู้สึกเผ็ดเผ็ด
รู้สึกเผ็ดเผ็ด <laughs> มันเปรี้ยวไม่ใช่เผ็ดมันมันมันไม่มีเผ็ด
เผ็ดมาก
นะ
เมื่อกี้มันแสบปากอ่ะ
อ๋อก็มันเปรี้ยวเขาเรียกเปรี้ยว อืม โอเคไหมฮะ รสชาติอร่อยใช่ไหมฮะยกมือด้วยนิ้วโป้งฮะ อ่าน้องนะฮะน้องปรัดการันตีนะครับเรื่องรสชาติความอร่อยความสะอาดปราศจากสารเคมีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเราไม่ใช้สารเคมีเราใช้น้ำตาลเกลือเท่านั้นนะนะครับ ชิมแบรนด์ไร่ดรชาสบายใจนะครับว่าท่านได้มะขามที่สะอาดสดกรอบอร่อย ปราศจากสารเคมีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับทำสีหน้าให้มันแววตาให้มันโอเคหน่อยสิอย่างนี้พ่อไม่ปลื้มเลยนะ
สอง
จริงไหมฮะ
อะไรครับ
โอเคครับ คุ้มไหมเนี่ย ค่าจ้างทั้งแพงอ่ะ นะแล้วพูดแค่นี้ มีเผ็ดด้วยเหรอมะขามแช่อิ่มมีเผ็ดเหรอเผ็ดบ้านพ่อไง <laughs> เอาแค่นี้ครับ